นมหรือท้องคะ
นมมันหลุดอะค่ะ
ขอโทษค่ะนมหรือท้องคะ
นมมันหยุดนะคะ
ไปทำนมให้ดีก่อนละคุณคะ คุณคะไปทำนมให้ดีก่อนค่ะ
นมเลี้ยง
เธอกลับไปทำนมของเธอให้ดีก่อนกันเธอ โอ้ย
มันก็
เออสวยนะเธอ ไปทำนมค่ะ ไม่รู้นมหรือท้องแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ นมหรือท้องคะเธอ
ลูกค่ะ
นมหรือท้องคะเธอ
นมค่ะ
นมเหรอคะเธอ ไปทำนมใหม่ค่ะเธอ เธอ ไปทำนมใหม่กับเธอ มันท้องกับเธอ ตรงนี้มันท้องกับเธอ
อันนี้ก็เอา ก็ขาดังแม่ค่ะ
โอ้ยหงายท้อง หนักนมหรือหนักท้องกับเธอ
นมมาค่ะ
อ่ะหนักนมเหรอเธอ ทำอะไรแม่ก็เธอ
ขาแม่นะ แม่ขา
โอ้ย เออโชคดีมีแหงลูก โชคดีมีแห้งเข้าใจบ่โชคดีมีแห้งนั่น เออเออเออ
แม่ลูกหัวหนูด้วย
เออลูกหัว เมื่อยแล้วเนี่ย
แม่จ๋าลูกหัวหนู
ไป เอา ไปหายายไปแม่เก็บของก่อนโอ้ยเหนื่อย
นมยังใหญ่อยู่เลยเนี่ย
เออนมใหญ่อยู่นั่นแหละไม่ไหวเว้ยนมใหญ่อย่างเงี้ยเออไปไปไป ไป
ใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ